ที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นซะนาน มันอัปเดตไปเวอร์ชั่น สิบเก้า เนี่ย เป็นเวอร์ชั่น วี สิบเก้า นะครับ ผมจำได้ว่าผม research ไอเนี่ย ไอ้ Variation ใช่ป่าวะ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่ไง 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 เป็น Golden Variation Wave หนึ่ง โอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอดีนะ เพิ่งเข้ามา โอ้โห หายไปนานมาก กี่เดือนวะเนี่ย จะ จะหนึ่งปีแล้วอะ นั่นมันโคตรนานเลยนะเนี่ย อ่ะ สิบห้า วิ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นโรคอะไร ผมก็ทำทิ้งไว้ โอ้โห นานมากแล้ว เดี๋ยวต้องมาสานต่อให้จบหน่อย เดี๋ยวจะไม่มีเวลาว่างในการทำเอา อ่ะ ห้าวิ โอ้ มีเพลงประกอบด้วย โอเค แล้ว แล้วไงต่อ เรา research wave เสร็จแล้ว มันก็จะมีสิ่งก่อสร้างมาใช่ไหม อุปกรณ์ โอ้โห แสบตาเขานึง อ่ะ มุมมองด้านล่าง อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเวียนหัว อุปกรณ์ทางการแพทย์ อันไหน variation วะ มัน มันเป็นโรคอะไร อันนี้คือผมไม่รู้เรื่องเลยนะ เรา research มามั่วๆ แต่เท่าที่ผมจำได้นี่คือเราแทบจะมีแทบทุกโรคแล้วนะ อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมีแทบจะหมดแล้ว แต่ไอ้โรค variation เนี่ยผมไม่รู้มันคือโรคอะไร อันนี้คือซุด ใช่ไหม โอเค น่าจะเป็นโรคซุด แล้วไอ้ variation คืออันไหน อืม มัน หรือว่ามันจะอยู่ในหมวดหมู่ อ่า ผู้ป่วย มัน มันดูยังไงนะ ผม ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันนานมากแล้ว อ๋อ นี่ไง อ่า นี่คือโรคร้อน ฮีท ทำไมมันเปลี่ยนชื่อใหม่วะเนี่ย มันไม่มีตัวไอ้ variation นะครับ มัน มันดูยังไงอะ มัน มันก็มีเวฟสองใช่ แปดแสน เรามีอยู่ สองล้านเจ็ด อู้ เกือบสามล้านเลยนะเนี่ย แล้วมันมีกี่เวฟเนี่ย ถึงเราจะได้ไอ้โรคนี้มาใช้งานเนี่ย หรือว่าเราจะไป research อย่างอื่นดีครับ มันจะมีตัว developer กับ Speed Endurance เนี่ย โอ้โห สิบล้าน เฮ้ย สมัยที่ผมเล่นเมื่อหลายเดือนก่อนนู่นน่ะ มัน อันนี้มันมีมายังอ่ะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ ผมจำได้ว่ามันมีแค่ไอ้ developer car อย่างเดียวนะ ล้านห้า แต่ว่าไอ้ variation เนี่ย พอเรา research มาแล้วเนี่ย มันไม่ได้ครับผม ดูที่ index เนี่ย มันมันไม่ขึ้นอ่ะ แล้วถ้าเกิดผมไป research เจ้าตัวของ developer car เนี่ย มันจะมีให้หรือไม่ หนึ่งชั่วโมง อะ ผม ถ้าเกิดผม research ไปเนี่ย ผมก็ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงเลยนะ อันนี้ก็ต้องหนึ่งชั่วโมงครึ่ง โอเค อันนี้สองชั่วโมง อ่ะ ผมเอาอันนี้ก่อนก็ได้มา ไอ้ developer car เนี่ย ล้านห้า เราก็จะเหลืออยู่ประมาณล้านสอง เรามีอยู่เกือบสามล้านอ่ะ อืม เอาไงดี เดี๋ยวดูสถานการณ์เงินก่อน <laughs> แต่เราก็มีครบทุกอย่างนะ อย่างที่บอก โอเค ห้องพยาบาลเราครบ เราเล่นไปที่ อ่า วันที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกแล้วนะครับ มีคนไข้อยู่กี่คนนะ มีคนไข้อยู่ห้าสิบเจ็ดคน มีบุคลากรอยู่สามสิบแปดคน บุคลากรทางการแพทย์นะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็น เป็นโรคแบบ ขาปิดอะ บิดเบี้ยวประมาณนี้โรคบิดเบี้ยวผมเรียกกันนะนี่เนี่ยขามือมันไปอยู่ด้านล่างขามันไปอยู่ด้านบนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเราจะมีสามชั้นใช่ไหมอ๋อนี่ไงชั้นที่สามอันนี้ชั้นที่สองนะครับ นี่ชั้นที่สาม โอ้อันนี้โลกร้อนนี่ไงโรค heat แม่งเปลี่ยนชื่อใหม่ อันนี้ก็จะเป็นโรคซุดใช่หรือไม่อ่าซุดใช่โรคซุด เอ้ยอันนี้โรคเอเลี่ยนเนี่ยหัวโตเนี่ย โอเคอันนี้คือโรคแวมไพร์ อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องรับรองผู้ป่วยซึ่งผมทำไว้เยอะมาก เอาไว้รักษาผู้ป่วยได้เยอะขึ้น คือถ้าเกิดผมได้ไอ้โรค developer car เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนดีเดี๋ยวดูตรง build ก่อน มีห้องไหนว่างไหมเนี่ย เนี่ยแทบจะเต็มทุกห้องแล้วอันนี้คือชั้นสองอันนี้ชั้นหนึ่งเต็มหมดละ ชั้นสามเออชั้นสามตรงนี้มันยังว่างอยู่นะ ถ้าเกิดเราทำห้องเกี่ยวกับการรักษา developer car เนี่ยผมจะ ทำตรงนี้แล้วกันประตูตรงนี้เปิดไปห้องรักษาตรงนี้เลยใช่แต่เราต้องดูก่อนนะครับว่าไอ้โรค developer car เนี่ยมันเป็นโรคแบบไหนซึ่ง เออเนี่ยอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมันไม่ขึ้นให้เห็นเลยครับว่าไอ้โรคเนี้ยมันคือโรคอะไรรักษายังไง บางทีอาจจะเป็นรถขับเข้ามารักษาข้างในก็ได้นะแล้วเราทำที่รักษาไว้ชั้นสามเงี้ยมันก็คงรักษาไม่ตรงตรงประเด็นใช่ไหมล่ะ มันเป็นรถ อืม เราทำยังไงดีอะเนี่ย แล้วไอ้โรค variation ที่เราเพิ่งจะ research ไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันมันจะมาเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวผมต้องดูคนไข้ก่อนว่าโรคที่มันเป็นมันโรคอะไรบ้าง มันมันไม่มีใครเป็นโรคไอ้ variation เลยอะ มันก็เป็นโรคทั่วไปที่เกมมีให้ครับ variation มันไม่ขึ้นตรง index ด้วยซ้ำเนี่ยปะเนี่ย แล้วถ้าเกิดเป็นแล้วถ้าเกิดเป็นอ่าไอ้โรค developer car เนี่ยมันจะมีขึ้นไหมเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าเรา research ไปก่อนก็ได้ อ่ะล้านห้าจัดไป เรียบร้อยทีเนี้ยก็ต้องมารออีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เดี๋ยว cut เลยแล้วกันอ่ะอย่า cut ไปตัดไปตอนที่เรา research ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ระหว่างนี้ผมก็จะ เอ เอฟ เค รอเล่นๆแต่ถ้าเกิดเรา research แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับไอ้โรค variation นะ ปกติเวลาเรา research โรคเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเข้ามาครับเนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาแต่มันไม่มีไงแสดงว่าน่าจะเป็นโรคที่แบบ research มาเอาฮามั้งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แสดงว่าเรา มีอ่าครบทุกโรคแล้วทางการแพทย์เนี่ยมีครบหมดแล้วนะ ผมก็เล่นมาจนตันแล้วนะ แต่แค่ยัง research ไม่ครบเท่านั้นแหละมันแค่ไม่มีอยู่ในเกม <laughs> โอเคแล้วมาเจอกันใหม่ครับตอนที่เราอ่า research ไอ้โรค developer car เสร็จนะ อ่าประมาณอีกสักหนึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวผมตัดไปช่วงนั้นเลยแล้วกัน เห็นแก่ความพยายามของผมนะครับตอนนี้ผมก็ได้รอมาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วครับเหลืออยู่ประมาณอ่าสองนาทีก็จะอ่าครบแล้วไอ้ developer car ให้เราอ่า research เอาไว้ ผมก็ได้เพิ่งมาสังเกตนะครับว่ามันจะมีปุ่มไลค์ตรงนี้ด้วย แล้วก็มันมีคนมากดไอ้โรงพยาบาลของผมอะถูกใจไปไปประมาณสามคน ซึ่งผมไม่ได้กดถูกใจเองนะ เขามากดถูกใจให้ไปสามคน มันก็ถือว่าน้อยนะ ผมเห็นบางคนกดเป็นร้อยเลยก็มี น่าจะอยู่มานาน โอเค ตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกหนึ่งนาทีกว่าๆก็จะได้แล้วไอ้ developer car รอตั้งหนึ่งชั่วโมง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรดี ส่วนไอ้ speed ambulance เนี่ย ผมว่ามันจะทำให้รถพยาบาลไอ้รถพยาบาลพวกนี้มาส่งเร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มาไวขึ้นได้แล้วก็ได้อ่าผู้ป่วยเยอะขึ้นใช่หรือไม่ ส่วนไอ้ variation เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะมันมี wave สองขึ้นมาแล้ว มันเหมือนกับโควิด สิบเก้า เลยวะ แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เลยนะ มันเหมือนกับเป็น Easter egg หรือเปล่า เนี่ยดูอัปเดตแล้วเนี่ยเวอร์ชันปัจจุบันของเราตอนนี้นะครับ ก็คือเวอร์ชันสิบเก้า นะ เป็น วี สิบเก้า ไอตัว variation ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อเดือนที่สองเองเนี่ย อ่ะ จะได้ละ สิบห้า วิ รอหน่อย <laughs> รอมานานขอให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเหอะ มันน่าจะมีอุปกรณ์รักษาเพิ่มเข้ามาใหม่นะ พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์อะน่าจะมี อ่ะ สามวิ ได้แล้ว โอ้โห ตั้งล้านห้า เสียตั้งเยอะ แล้วก็จะเหลืออยู่สองอันที่เอาไว้ research นะครับ ทีนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ กดตรง buy ดิ ปรับเป็นมืด เออ มันไม่มีอะไรให้เราเพิ่มเติมเลยวะ อุปกรณ์ทางการรักษาเนี่ยมันก็ไม่มีเพิ่ม ไม่มี ไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นของตกแต่งนะครับ มันไม่เกี่ยว เนี่ย ไม่มีเนี่ย Developer Car มันคืออะไรวะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ใช่ปะเนี่ย คือนี่คือ research มาเพื่อเอาของตกแต่งใช่หรือไม่ เอาไว้เล่น มันก็ไม่ได้มีบอกนะว่าเราได้มาจากไหน แล้วตกลงไอ้ variation นี่มันคืออะไรอะผมว่าต้องใช่แน่นอนอะไอ้ developer car มันคืออันเนี้ย เนี่ย เหมือนกับ research มาเอาฮาเอาเล่นๆมากกว่า ผมแค่สงสัยไอ้ตัว variation นะว่ามันคืออะไร มันก็ไม่มีขึ้นบอกเนาะ อันนี้คือของตกแต่งเฉยๆนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเล่น อ่ะ อันนี้คือการที่เราจะซื้อรถ นี่คือรถพยาบาลต่างๆที่เราต้องใช้ในการไปรับผู้ป่วย ซึ่งเรามีอัตโนมัติอยู่แล้วเห็นปะ มันมาส่งถึงที่เลย ฮอเราก็ไม่ได้ซื้อนะ เพราะเราก็มีรถอยู่แล้ว ไม่รู้จะซื้อฮอทำไม เราก็มีตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น Speed Car อันนี้หรือเปล่าเนี่ย Developer Car ที่เราเพิ่ง research ไป อ๋อ ต้องใช่แน่ๆเลย นี่ไง นี่ไง โอ้ล้านสอง เรามีอยู่ล้านสี่ทำไมซื้อไม่ได้วะ ต้อง อ๋อ มันของ Ambulance นี่ไง Research ของ Ambulance อันนี้คือ Developer Car อ๋อ คือ Developer Car คืออันนี้ อ๋อ มีปากกานี่ด้วยครับผม แล้วก็ Lambo <laughs> เพื่ออะไรวะ มันช่วยให้เราแบบรับลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้าดิ รับผู้ป่วยได้เยอะขึ้นงั้นเหรอ อันนี้ก็คือแบบเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเอาฮานะครับ คือมีทุกๆอย่างในเกมแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็มาซื้อรถขับเล่นเนี่ย พวก vehicle เนี่ย another มีอะไรบ้าง เพื่ออะไรเนี่ย บัสเนี่ย ขับเล่นเหรอ มีรถไถด้วยในแท็กเตอร์เนี่ย แล้วไอ้ตัว variation ตกลงมันคืออะไร นี่ก็น่าซื้ออยู่นะ <laughs> โอ้ ซื้อมาทำเพื่ออะไรเนี่ย เอาไปไว้ชั้นสอง ถ้าเกิดผมจะวางผมก็จะวางอย่างเงี้ย ตกแต่ง โอ้ตั้งหนึ่งล้าน ถ้าเกิดเราซื้อเราก็จะเหลือประมาณสี่แสนเลยนะ โอ้ไม่เอาดีกว่า <laughs> มันไม่มีผลต่อ gameplay นะ มันเหมือนกับเอาไว้ขับเอาสนุกมากกว่ามั้ง ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเรามีทุกๆอย่างในเกมครบหมดแล้วอะเนี่ยอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็มีหมดแล้ว แล้วก็วิจัยโรคก็ research อันตัว index เนี่ยปะมีครบหมดแล้วครับ ครบหมดทุกโรคแล้ว ส่วนของตัว research เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยมันเอาไว้เล่นแบบสนุกสนุกมากกว่านะ เป็นตัวเกมที่อ่าทางแอดมินเขาทำเอาไว้ให้เล่นๆ ส่วนไอ้ variation เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่โรคหรอกก็คงจะเอาฮาเหมือนกันนั่นแหละ มันก็ไม่มีผลอะไรครับ คือเท่ากับว่าตอนนี้ก็คือผมมีหมดทุกอย่างแล้ว หรือว่าผมเล่นมาจน max แล้วนะ เริ่มตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สุดท้ายเลยนะเนี่ย ตอนแล้วตอนนี้ อี พี เท่าไหร่วะ <laughs> ลืมละ โอ้ไม่ได้เล่นนาน เป็นปีอยู่แล้วอ่ะ เจ็ดแปดเดือนแล้วอ่ะ นานมาก โอเค มันก็มันไม่มีอะไรแล้วครับ ในเกมของ Your Hospital ผมว่าในอัปเดตครั้งหน้ามันต้องมีมาบ้างแหละ ในอัปเดตปัจจุบันเนี่ย อ่า มันดูตรงไหนวะ ในอัปเดตปัจจุบันก็คือตัวเวอร์ชันสิบเก้า เนี่ย มันอัปเดตไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เองนะ เดือนที่สองเองนะเว้ย มันนี่มันปัจจุบันเดือนอะไรแล้ววะเนี่ย นี่มันเดือนสิงหาแล้วอะที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย มันก็ผ่านมาหกเดือนกว่าๆแล้วมันไม่มีอัปเดตอะไรเลยอะ แล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์มันก็ไม่ได้เพิ่มเข้ามาด้วย ผมว่ามันคงจะตันแค่นี้แหละ ผมก็เล่นมาครบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราจะไป มันจะมีอ่าจากค่ายเดียวกันคนที่สร้างเกม Your Hospital นะครับ มันจะมีอยู่หลายเกมอยู่ ผมก็จะไปลองเล่น เออ ผมจำได้ว่ามันมีของสนามบินด้วยอ่ะ เออ Your Airport อ่ะ อย่างเงี้ย เออ ผมก็เห็น Your Market ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่ว่าไอ้ของ Your Airport อ่ะ น่าเล่นมาก ไอ้ตัวสนามบิน เป็น tycoon เหมือนกันครับ tycoon แบบนี้เลย เออ น่าเล่นมากๆ สำหรับไอ้ตัวโรงพยาบาลเนี่ย เราก็เล่นมาจนเต็มแล้ว มันไม่มีอะไรจะอัพต่อแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันตัวเกมใหม่แล้วกัน อ่า อันนี้ก็ถือว่าเราเล่นมาจนหมดทุกอย่างแล้วครับ มันไม่มีอะไรให้เราอัพต่อแล้ว โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ผมหายไปตั้งนานแม่งให้ลงที่คลิปเดียว โอ้โห